สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจมาก เอ่อเรียกว่าน่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลย คือเรื่องความมั่งคั่งครับ แต่พอเราพูดคำว่ามั่งคั่งเนี่ย ภาพแรกที่เข้ามาในหัวคนส่วนใหญ่เลย ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเอ่อเงินทอง ตัวเลขในบัญชี ทรัพย์สินอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งก็เป็นความเข้าใจที่คือไม่ผิดนะคะ แต่มันอาจจะไม่ครบทั้งหมดนะคะ การที่เราไปโฟกัสแค่เรื่องเงินอย่างเดียวบางทีมันอาจจะทำให้เรากำลังเอ่อเล่นเกมผิดในชีวิตอยู่โดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ คือเราอาจจะกำลังวิ่งไล่ตามสิ่งที่สังคมบอกว่าดี บอกว่าต้องมีพยายามมีให้เท่าคนอื่น แต่แบบลึกๆแล้วกลับรู้สึกว่างเปล่า รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างมันขาดหายไป
นั่นแหละครับ ประเด็นสำคัญเลย วันนี้เราก็เลยอยากจะมาชวนคุยกัน ถึงเนื้อหาจากหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อ The Five Types of Wealth หรือความมั่งคั่ง ห้า ประเภทของคุณซาฮิลบลูม ซึ่งเขานำเสนอมุมมองที่น่าสนใจมากครับว่า ชีวิตที่เรียกว่ามั่งคั่งจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้วัดกันแค่เรื่องเงินหรือวัตถุสิ่งของ แต่มันคือความสมดุลขององค์ประกอบสำคัญ ห้า ด้าน
หืม
ซึ่ง ห้า ด้านนี้แหละครับ ที่จะเป็นเหมือนกุญแจ ช่วยให้เราออกแบบชีวิตที่มันสมบูรณ์เติมเต็ม มีความหมายได้จริง ๆ ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ของเราจะเป็นยังไงก็ตาม
เป็นแนวคิดที่คือทท้าทายความเชื่อเดิมๆของพวกเราเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบ่อยครั้งเลยสังคมหรือสิ่งรอบตัวเรามักจะหล่อหลอมให้เราเชื่อว่า ความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือว่าสถานะทางการเงินเนี่ยคือเป้าหมายสูงสุด
ใช่ครับ
จนบางทีเราอาจจะมองข้ามความมั่งคั่งในรูปแบบอื่น ๆ ไป ที่จริง ๆ แล้วมันก็สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย
ใช่เลยครับ ตัวผู้เขียนเองคุณซาเฮลบลูมเขาก็แชร์ประสบการณ์ตรงของตัวเองเอาไว้ได้น่าสนใจมากเลยนะครับ เขาเล่าว่าเขาโตมาในครอบครัวในสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างคาดหวังสูงเรื่องความสำเร็จ ก็คือต้องเรียนเก่ง กีฬาก็ต้องเด่น แล้วสุดท้ายก็ไปทำงานในสายการเงินที่แบบรายได้สูงมากๆ ซึ่งถ้าดูผิวเผินมันก็เหมือนเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จตามแบบแผนที่เราคุ้นเคยกันดีเลย
ค่ะ เป็นเส้นทางที่หลายคนมองว่าใช่เลย เนี่ยแหละชีวิตที่ดี ชีวิตที่ประสบความสำเร็จ
แต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นครับ ตอนที่เพื่อนคนหนึ่งของเขาลองมาคำนวณให้ดูเล่น ๆ ว่า เออด้วยตารางชีวิตที่ยุ่งเหยิงของเขาตอนนั้นนะเขาอาจจะเหลือเวลาจริง ๆ ที่จะได้เจอได้ใช้เวลากับคุณพ่อคุณแม่ อีกแค่ไม่กี่ครั้งเองนะ
โอ้โห
เขาใช้คำว่า the math that broke me เลยนะครับ คือเป็นตัวเลขที่ทำให้เขาแบบใจสลายไปเลยอะมันเหมือนเป็นเสียงปลุกให้เขาตื่นขึ้นมาเอ่อตระหนักว่าที่ผ่านมาเขากำลังวิ่งไล่ตามสิ่งที่เรียกว่ากระดานคะแนนที่พังหรือ broken scoreboard นะครับ
กระดานคะแนนที่พัง
ด้านการเงิน หน้าที่การงาน โดยที่ลืมมิติอื่น ๆ ที่สำคัญของชีวิตไปหมดเลย
อืม เป็นโมเมนต์ที่ทำให้ต้องหยุดคิดเลยนะคะว่า จริง ๆ แล้วเรากำลังให้คุณค่ากับอะไรอยู่กันแน่ในชีวิตนี้ หลายคนอาจจะเคยรู้สึกคล้าย ๆ กันนะคะ เวลาที่เราพยายามไขว่คว้าสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ตำแหน่งงานหรืออะไรก็ตาม พอได้มาแล้วแทนที่จะรู้สึกว่า เออเติมเต็มแล้ว กลับรู้สึกว่ามันยังไม่พอ อยากได้ที่ดีกว่านี้ ใหญ่กว่านี้ หรือใหม่กว่านี้อีก
ใช่เลยครับ ผู้เขียนเขาเปรียบเทียบอาการนี้ว่าเหมือน การแสวงหาสิ่งที่ดีกว่าอย่างไม่สิ้นสุด The incessant quest for more นะครับ มันไม่ต่างจากนิทานเรื่อง Thales of Miletus ที่เป็นนักปราชญ์ที่มัวแต่แหงนหน้ามองดาว จนไม่ทันได้มองทาง แล้วก็เดินตกบ่อน้ำไปซะงั้น
อ๋อ ค่ะ หรือเหมือนอีกเรื่องที่ผู้เขียนเล่าถึงเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเพิ่งซื้อเรือยอชต์ลำใหม่เลย เพื่อฉลองความสำเร็จก็รู้สึกภูมิใจมากนะคะ ตอนนั้น แต่ความรู้สึกนั้นมันอยู่ได้แป๊บเดียวเองค่ะ พอมีคนชี้ไปที่เรือลำที่ใหญ่กว่า ที่จอดอยู่ข้างๆ แล้วก็พูดประมาณว่า อืม มันก็มักจะมีเรือลำที่ใหญ่กว่าเสมอแหละนะอะไรทำนองนี้
<laughs> โห เจ็บเลยนะครับนั่น
ค่ะ นี่คือกับดักของการเปรียบเทียบเลยค่ะ ที่มันทำให้เราไม่มีวันรู้สึกพอจริง ๆ สักที
นั่นสิครับ ทีนี้คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ ถ้ากระดานคะแนนแบบเดิมๆที่เราใช้กันอยู่ มันพังไปแล้ว แล้วกระดานคะแนนใหม่ล่ะ ที่จะเอามาใช้วัดความสำเร็จ หรือความมั่งคั่งในชีวิตที่แท้จริง มันควรจะเป็นยังไง ตรงนี้แหละครับ ที่ผู้เขียนเขานำเสนอแนวคิดความมั่งคั่ง ห้า ประเภทขึ้นมา
อืม แล้วแนวคิดนี้มาจากไหนคะ
สิ่งที่น่าสนใจคือ แนวคิดนี้มันไม่ได้มาจากทฤษฎีอะไรที่ซับซ้อนเลยนะครับ แต่มันเกิดจากการที่ผู้เขียนเขาใช้เวลาไปพูดคุยกับผู้สูงอายุจำนวนมากเลย คนที่ผ่านชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
ค่ะ
ซึ่งเขาเรียบเรียงบทเรียนจากคนเหล่านั้นออกมาเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า ภูมิปัญญาพันปี หรือ one thousand years of wisdom
โห ฟังดูยิ่งใหญ่จังค่ะ
ใช่ครับ แล้วคำแนะนำที่เขาได้รับจากผู้สูงวัยเหล่านั้นเนี่ยก็น่าประหลาดใจมาก คือแทบไม่มีใครพูดถึงเรื่องเงินเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ดี สุขภาพที่แข็งแรง อะไรพวกนี้มากกว่า
อืม
อย่างเช่นมีคำพูดประมาณว่า อย่ากลัวความเศร้าไปเลย เพราะบ่อยครั้งมันก็นั่งอยู่ข้างๆความรักนั่นแหละ Never fear sadness as it tends to sit right next to love.
ลึกซึ้งจัง
หรือดูแลร่างกายของคุณให้ดี เหมือนมันเป็นบ้านคุณจะต้องอยู่ไปอีก เจ็ดสิบ ปีนะ Treat your body like a house you have to live in for another seventy years.
ค่ะ เห็นภาพเลย
หรือค้นหามิตรแท้ให้เจอ แล้วก็เฉลิมฉลองกับมิตรภาพนั้น Find dear friends and celebrate them.
แสดงว่านิยามของความมั่งคั่งที่แท้จริง ในมุมมองของคนที่ผ่านโลกมาเยอะเนี่ย มันกว้างกว่าเรื่องเงินมาก ๆ เลยนะคะ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ ว่าความมั่งคั่ง ห้า ประเภทที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มที่ประเภทแรกก่อนเลยนะคะ Financial Wealth หรือความมั่งคั่งทางการเงิน
ครับ อันนี้น่าจะเป็นประเภทที่คนส่วนใหญ่นึกถึงเป็นอันดับแรกเลยเนาะ แต่ในกรอบคิดนี้ต้องบอกว่าเงินไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดนะครับ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือมากกว่า เป็นสิ่งที่ช่วยเอื้อให้เราสามารถสร้างความมั่งคั่งในด้านอื่น ๆ ได้ง่ายขึ้น
อืม
ในหนังสือเขาเปรียบเทียบไว้ดีมากครับว่า ชีวิตที่มั่งคั่งของคุณ อาจจะต้องอาศัยเงินเป็นตัวช่วย แต่ท้ายที่สุดแล้วมันจะถูกนิยามด้วยสิ่งอื่น ๆ ทั้งหมด
Your wealthy life may be enabled by money, but in the end, it will be defined by everything else.
เข้าใจแล้วค่ะ คือเงินสำคัญแต่ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของความมั่งคั่งทางการเงินในมุมมองนี้ ก็เลยไม่ใช่การมีให้มากที่สุด แต่คือการที่เรารู้จักนิยามคำว่า พอ หรือ enough สำหรับตัวเองให้เจอใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับคำว่าพอนี่สำคัญมาก มีเรื่องเล่าประกอบที่น่าสนใจเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับโจเซฟเฮลเลอร์ คนเขียนนิยายดังเรื่อง Catch ยี่สิบสอง นะครับ ครั้งหนึ่ง เขาไปงานเลี้ยงที่บ้านพักตากอากาศของมหาเศรษฐีพันล้านคนหนึ่ง เพื่อนเขาก็มากระซิบข้างหูบอกว่า เฮ้ย รู้ไหม เจ้าของบ้านคนนี้เนี่ยทำเงินได้ในวันเดียวมากกว่าที่คุณทำได้จากนิยายขายดีตลอดกาลของคุณทั้งเล่มซะอีกนะ
โหแรงเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แต่เฮลเลอร์ตอบกลับไปเรียบๆแต่คมมาก เขาบอกว่า ใช่ แต่ผมมีบางอย่างที่เขาไม่มีวันมีได้หรอก นั่นคือ ความรู้ที่ว่าผมมีพอแล้ว
The knowledge that I've got enough.
อือหือ เป็นคำตอบที่ทรงพลังมากค่ะ มันสะท้อนจริง ๆ ว่าความรู้สึกพอนี่แหละ คือความมั่งคั่งที่แท้จริงอย่างหนึ่งเลย
จริงครับ ซึ่งการที่เรามีความรู้สึกพอในเรื่องเงินแล้วเนี่ย มันก็จะช่วยเปิดทางให้เรามองเห็นคุณค่าของความมั่งคั่งประเภทถัดไปได้ชัดเจนขึ้น นั่นก็คือ social wealth หรือความมั่งคั่งทางสังคมค่ะ อันนี้ไม่ได้หมายถึงแค่การมีเพื่อนเยอะๆ หรือมีconnection กว้างๆ เท่านั้นนะคะ แต่ผู้เขียนบอกว่ามันประกอบด้วย สาม เสาหลักที่สำคัญเลย
มีอะไรบ้างครับสามเสาหลักนี้
เสาแรกคือความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง depth ค่ะ อันนี้หมายถึงการที่เรามีคนที่เราไว้ใจได้อย่างแท้จริง คนที่เราสามารถเปิดใจคุยได้ทุกเรื่อง เป็นคนที่แบบพร้อมจะอยู่ข้างๆเราไม่ว่าเราจะสุขหรือทุกข์ ผู้เขียนเขาเปรียบเทียบว่าเป็นเหมือน คนที่จะนั่งอยู่แถวหน้าในงานศพของเราอะค่ะ
โอ้โห เห็นภาพชัดเลยครับ นึกถึงเรื่องของคุณเอริกนิวไลตันในหนังสือเลย ที่ภรรยาเขาป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย พลังใจสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆนั้น มาได้ก็คือความรัก การสนับสนุนจากครอบครัว จากเพื่อนสนิทกลุ่มเล็ก ๆ นี่เอง
ใช่ค่ะ นั่นคือพลังของ depth
โอ้โห คำพูดนี้มันสะเทือนใจเขามาก ทำให้เขารู้เลยว่ากำลังสูญเสียความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดไป
ค่ะ จริง ๆ ค่ะ นั่นคือเสาหลักแรก depth ส่วนเสาที่ สอง คือความสัมพันธ์ที่กว้างขวาง breadth อันนี้คือการที่เราเชื่อมต่อกับชุมชน กลุ่มคนหรือสังคมที่ใหญ่กว่าตัวเราเองทำให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง ไม่โดดเดี่ยว และเสาสุดท้ายค่ะ คือสถานะที่สร้างจากคุณค่าภายใน earned status อันนี้คือความเคารพนับถือที่เราได้รับจากคนอื่น ไม่ใช่เพราะตำแหน่งหน้าที่หรือของที่เรามีนะคะ แต่เป็นเพราะการกระทำของเรา คุณงามความดี หรือคุณค่าที่เราสร้างให้กับคนอื่น
อ๋อ ซึ่งมันจะต่างจาก bought status หรือสถานะที่ได้มาด้วยเงินหรืออำนาจ อันนั้นมันอาจจะไม่ยั่งยืน แล้วก็ทำให้เราติดกับดักการเปรียบเทียบอยู่เรื่อยๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ Earn status เนี่ยมันยั่งยืนกว่า แล้วก็ให้ความรู้สึกเติมเต็มจากข้างในได้มากกว่าเยอะเลยค่ะ ทีนี้มาถึงประเภทที่ สาม กันบ้าง mental wealth หรือความมั่งคั่งทางจิตใจ อันนี้เป็นเรื่องของสุขภาพใจ ความสงบภายในของเราค่ะ ก็มี สาม องค์ประกอบย่อยๆ เหมือนกัน คือเป้าหมาย purpose การที่เรารู้สึกว่าชีวิตเรามีความหมาย มีเป้าหมายที่มันใหญ่กว่าแค่เรื่องของตัวเอง อันนี้จะทำให้เรามีแรงขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตค่ะ
เหมือนเรื่องของคุณตาแฮงค์บีฮาใช่ไหมครับ ที่อายุ เก้าสิบ แล้ว แต่ยังมีความใฝ่รู้ ตัดสินใจไปลงทะเบียนเรียนวิชาดาราศาสตร์ที่ฮาร์วาร์ดเลย เพราะรู้สึกว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มันทำให้ชีวิตเขามีความหมาย
ใช่เลยค่ะ ตัวอย่างที่ดีมากเลย องค์ประกอบที่ สอง คือการเติบโต growth ค่ะ คือการมีทัศนคติที่เชื่อมั่นในการเรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆไม่กลัวความล้มเหลว และองค์ประกอบสุดท้ายคือความสงบ stillness การที่เรามีช่วงเวลาสำหรับตัวเองได้อยู่เงียบๆ ได้ไตร่ตรอง ได้ฟื้นฟูจิตใจ หาความสงบจากข้างในท่ามกลางโลกภายนอกที่มันวุ่นวายเหลือเกิน
ผมชอบคำถามหนึ่งในหนังสือมากเลยครับ ที่เขาชวนให้คิดถามว่า ถ้าวันนี้คุณได้เจอตัวเองตอนอายุ สิบ ขวบ เขาจะพูดอะไรกับคุณ
อืม
มันกระตุ้นให้เรากลับมามองตัวเองดีนะ ว่า เออ เรายังรักษาความอยากรู้อยากเห็น ความฝันหรือความเป็นตัวของตัวเองแบบตอนเด็กๆ ไว้ได้อยู่หรือเปล่า หรือว่าเราได้เผลอลืมมันไปแล้วกับการเติบโตเป็นผู้ใหญ่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และการที่เราจะมีจิตใจที่สงบ มั่นคง แล้วก็พร้อมเติบโตได้เนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็ต้องอาศัยรากฐานที่แข็งแรงด้วยนะคะ ซึ่งนั่นก็คือความมั่งคั่งประเภทถัดไปค่ะ physical wealth หรือความมั่งคั่งทางร่างกาย
อันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยนะครับ ก็คือ การดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรง มีพละกำลัง มีพลังงานเพียงพอที่จะใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ มีความสุขไปนาน
ใช่ค่ะ หนังสือไม่ได้มองแค่เรื่องว่า เออ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ แต่เน้นไปที่การมีพลังชีวิตหรือ vitality ที่จะทำให้เราสามารถทำในสิ่งที่เราอยากทำสิ่งที่เรารัก สิ่งที่มีความหมายกับเราได้ มีคำถามชวนคิดในหนังสือที่น่าสนใจมาก เขาถามว่า คุณจะยังสามารถเต้นรำในงานเลี้ยงวันเกิดครบรอบ แปดสิบ ปีของตัวเองได้ไหม
โอ้โห เป็นคำถามที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องอายุยืนนะ แต่คือการมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วย สามารถมีความสุขกับกิจกรรมต่างๆ ได้ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องเริ่มจากการดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เลย
ถูกต้องค่ะ และสุขภาพกายที่ดีเนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นพื้นฐานสำคัญมาก ๆ ให้เรามีแรงไปสร้างความมั่งคั่งด้านอื่น ๆ ต่อไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหาเงิน financial wealth หรือการใช้เวลากับคนที่เรารัก social wealth มาถึงประเภทสุดท้ายแล้วค่ะ time wealth หรือความมั่งคั่งทางเวลา
อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้ามไป แต่ผมว่ามันสำคัญมากๆเลยนะครับ
สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีจำกัดจริง ๆ แล้วก็เรียกคืนกลับมาไม่ได้ด้วย ความมั่งคั่งทางเวลาก็คือการที่เรามีอิสระในการใช้เวลาของเราอย่างมีความหมายค่ะ ซึ่งก็ประกอบด้วย สาม ส่วนย่อยๆ อีกเหมือนกัน คือการตระหนักรู้ awareness การที่เราเข้าใจแล้วก็เห็นคุณค่าของเวลาว่ามันเหลือน้อยลงทุกวันๆ
ผมจำได้ว่ามีสถิติในหนังสือที่น่าสนใจแล้วก็น่าตกใจเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วเวลาที่เราใช้กับครอบครัว พ่อแม่หรือเพื่อนสนิทเนี่ย มันมักจะพีคสุดๆ ตอนช่วงวัยรุ่น หรือวัยทำงานตอนต้นๆ
อืม
แล้วหลังจากนั้นกราฟมันก็จะค่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ ตามอายุที่มากขึ้น มันเหมือนเป็นการย้ำเตือนเราเลยนะว่า เวลาที่เรามีกับคนที่เรารักน่ะมันมีจำกัดจริง ๆ
เราก็ต้องเลือกใช้มันอย่างมีสติ จดจ่ออยู่กับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ในแต่ละขณะ ไม่ใช่ปล่อยให้เวลาไหลผ่านไปเปล่าๆ เพราะมัวแต่วอกแวกหรือทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน จนไม่มีอะไรดีสักอย่าง และส่วนสุดท้ายคือการควบคุม control ค่ะ คือความสามารถในการจัดสรรออกแบบการใช้เวลาของเราเอง ให้มันสอดคล้องกับเป้าหมาย กับคุณค่าที่เราให้ความสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่ปล่อยให้ตารางเวลาของคนอื่น หรือความต้องการของคนอื่นมาควบคุมชีวิตเราไปซะทั้งหมด
ซึ่งการที่เราจะสามารถมี control หรือควบคุมเวลาของตัวเองได้มากขึ้นเนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็อาจจะต้องอาศัย financial wealth ที่เพียงพอด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ ที่จะทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ จะเห็นว่าความมั่งคั่งทั้ง ห้า ประเภทเนี้ย มันไม่ได้แยกขาดออกจากกันเลยนะคะ แต่มันเชื่อมโยงกัน มันส่งเสริมซึ่งกันและกัน อย่างการมีสุขภาพกายที่ดี physical wealth ก็ช่วยให้เรามีพลังไปสร้างความสัมพันธ์ social wealth หรือไปทำงานหาเงิน financial wealth ได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
การมีจิตใจที่สงบ มีเป้าหมาย mental wealth ก็ช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องการเงิน หรือการใช้เวลา time wealth ได้ดีขึ้น การมีความสัมพันธ์ที่ดี social wealth ก็เป็นแหล่งพลังใจสำคัญ mental wealth ให้เรา และการมีเงินเพียงพอ financial wealth ก็อาจจะช่วยให้เรามีอิสระในการใช้เวลา time wealth หรือดูแลสุขภาพ physical wealth ได้ดีขึ้น มันเหมือนเป็นระบบนิเวศของชีวิตเลยค่ะ ที่มันเกื้อหนุนกันอยู่
พอเราเข้าใจภาพรวมของกระดานคะแนนใหม่ทั้ง ห้า ด้านนี้แล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะเอาแนวคิดนี้ไปปรับใช้เพื่อออกแบบชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้อย่างไงล่ะ ในหนังสือเขาแนะนำเครื่องมือสองอย่างที่น่าสนใจมากครับ อย่างแรกเรียกว่า The Life Razor หรือหลักการชีวิตที่เฉียบคม
ฟังดูน่าสนใจจังค่ะ มันคืออะไรเหรอคะ
มันเหมือนเป็นกฎหรือหลักการส่วนตัวสั้นๆ ที่เราตั้งขึ้นมาเพื่อยึดถือไว้นะครับ ใช้เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางเวลาที่เราต้องตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในชีวิต โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันแบบมีทางเลือกหลายทางที่ดูดีพอๆกัน หรือเราลังเลนะครับ หลักการนี้จะช่วยดึงเรากลับมาโฟกัสในสิ่งที่มันสำคัญจริง ๆสำหรับเรา
แล้วหลักการที่ดีมันควรจะมีลักษณะยังไงคะ
ผู้เขียนบอกว่า Life Razor ที่ดีควรจะมีคุณสมบัติ สาม ข้อครับ หนึ่ง คือควบคุมได้ controllable คือเป็นสิ่งที่เราลงมือทำหรือตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ไปขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกที่เราคุมไม่ได้
ค่ะ
สอง คือสร้างผลกระทบเป็นวงกว้าง ripple creating คือการที่เรายึดหลักการนี้มันควรจะส่งผลดีต่อความมั่งคั่งในด้านอื่น ๆ ด้วย ไม่ใช่แค่ด้านเดียว และ สาม คือบ่งบอกตัวตนหรือคุณค่าของเรา identity defining คือหลักการนั้นมันควรจะสะท้อนว่าเราเป็นใคร เราให้ความสำคัญกับอะไรในชีวิต
พอจะมีตัวอย่างไหมคะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น
ได้ครับ ตัวอย่างของผู้เขียนเองเลยก็คือผมจะเป็นโค้ชทีมกีฬาให้ลูกชาย ซึ่งอันนี้มันควบคุมได้ใช่ไหมครับ เขาเลือกที่จะทำได้
ค่ะ
แล้วมันก็สร้างผลกระทบต่อ social wealth คือความสัมพันธ์กับลูก แล้วก็ mental wealth คือรู้สึกมีเป้าหมาย เติมเต็ม แล้วมันก็บ่งบอกคุณค่าเรื่องครอบครัวที่เขาให้ความสำคัญ
อืม เข้าใจเลยค่ะ
หรือตัวอย่างอื่น ๆ ที่น่าสนใจก็เช่น ฉันจะไม่ปล่อยให้เพื่อนร้องไห้คนเดียว อันนี้ก็เน้น social wealth หรือฉันจะไม่พลาดงานแสดงของลูก อันนี้ก็เน้น social wealth เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นฉันจะทำความดีหนึ่งอย่างทุกวัน แล้วก็ไม่บอกใครด้วยนะ อันนี้ก็อาจจะเน้นไปที่ mental wealth คือความรู้สึกดีกับตัวเอง
ใช่เลยค่ะ ทีนี้เครื่องมือที่ สอง ที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือ True North หรือการหาทิศเหนือที่แท้จริงค่ะ แนวคิดนี้เขาบอกว่าในการเดินทางของชีวิตคนเราเนี่ย ทิศทางมันสำคัญกว่าความเร็วนะ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งให้เร็วที่สุด หรือต้องเก่งทุกอย่างตลอดเวลา แต่สิ่งสำคัญคือ เรากำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางที่มันถูกต้องสำหรับเราหรือเปล่า
อ๋อ เหมือนกับการปรับสมดุลชีวิตที่ผู้เขียนเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับการใช้สวิตช์หรี่ไฟ แทนที่จะเป็นแค่ปุ่มเปิดกับปิด อย่างนั้นหรือเปล่าคะ ใช่เลยครับ ชีวิตมันไม่ใช่แค่ขาวกับดำหรือมีแค่สำเร็จกับล้มเหลว แต่มันคือการปรับสมดุลอยู่ตลอดเวลา บางช่วงของชีวิตเราอาจจะต้องหรี่ไฟด้านหนึ่งลง เช่น อาจจะหรี่เรื่องงานลงหน่อย เพื่อไปเร่งไฟอีกด้านหนึ่งให้สว่างขึ้น เช่น เรื่องครอบครัวหรือเรื่องสุขภาพ
อืม
ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับอีกแนวคิดหนึ่ง คือเรื่องฤดูกาลของชีวิตครับ
Seasons of Life อธิบายเพิ่มได้ไหมคะ ฤดูกาลของชีวิต
ครับ คือชีวิตคนเรามันก็มีหลายช่วงเวลา หลายฤดูกาลที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับ เช่น อาจจะมีฤดูแห่งการสร้างฐานะ สร้างอาชีพ ช่วงนั้นเราอาจจะต้องทุ่มเทกับ financial wealth มากหน่อย พอเข้าสู่ฤดูแห่งการสร้างครอบครัว เราอาจจะต้องให้ความสำคัญกับ social wealth แล้วก็ time wealth มากขึ้น หรือพออายุมากขึ้น อาจจะเป็นฤดูแห่งการดูแลสุขภาพ physical wealth หรือการค้นหาความหมายที่ลึกซึ้งขึ้น mental wealth
ค่ะ
การเข้าใจว่าชีวิตมันมีฤดูกาลที่แตกต่างกันแบบนี้ มันช่วยลดแรงกดดันที่เราจะต้องทำทุกอย่างให้มันดีพร้อม ๆ กันไปหมดได้เยอะเลยครับ
ค่ะ ซึ่งการออกแบบชีวิตตามแนวคิดความมั่งคั่ง ห้า ประเภทนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่ทำครั้งเดียวแล้วก็จบไปเลยนะคะ แต่มันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง เราต้องมีการทบทวนหรือ recalibrate อยู่เสมอ ต้องคอยปรับเปลี่ยนแผนหรือปรับทิศทางของเรา เพื่อให้มันสอดคล้องกับเป้าหมาย กับคุณค่า แล้วก็สถานการณ์ชีวิตของเราที่มันอาจจะเปลี่ยนไป อาจจะลองกำหนดช่วงเวลาสำหรับทบทวนตัวเองเป็นประจำก็ได้นะคะ เช่น ทุกไตรมาสหรือทุกครึ่งปี เพื่อกลับมาถามตัวเองว่า เออ ตอนเนี้ยเรายังมุ่งหน้าไปสู่ทิศเหนือที่แท้จริงของเราอยู่หรือเปล่า แล้วเราต้องปรับสวิตช์หรี่ไฟในด้านไหนบ้าง
และการที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยน และก็เติบโตไปตามฤดูกาลของชีวิตได้เนี่ย มันจำเป็นต้องอาศัยทัศนคติแบบนักเรียนรู้ตลอดชีวิต แล้วก็ความอยากรู้อยากเห็น หรือ curiosity แบบเด็กๆ ที่เราคุยกันไปในส่วนของ mental wealth ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
การเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะลองผิดลองถูก กล้าที่จะปรับเส้นทาง นี่คือหัวใจสำคัญเลย
จริงอย่างยิ่งเลยค่ะ ความอยากรู้อยากเห็นนี่แหละค่ะ ที่จะช่วยให้เราไม่ยึดติดกับแผนเดิมๆ หรือความสำเร็จเก่าๆ แต่พร้อมที่จะค้นพบเส้นทางใหม่ๆ ที่อาจจะเติมเต็มชีวิตเราได้มากกว่าในแต่ละช่วงเวลาของชีวิต
เอาละครับ วันนี้เราก็ได้พูดคุยเจาะลึกแนวคิดเรื่องความมั่งคั่ง ห้า ประเภท จากหนังสือ The Five Types of Wealth กันไป ผมว่าค่อนข้างรอบด้านพอสมควรเลยนะครับ สรุปสั้นๆอีกครั้งนะครับว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงในชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่เรื่องเงินทองเท่านั้น แต่คือความสมดุลที่ลงตัวขององค์ประกอบสำคัญ ห้า ด้านด้วยกัน ก็คือการเงิน financial สังคม social จิตใจ mental ร่างกาย physical แล้วก็เวลา time
และข่าวดีก็คือ ไม่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันของใครจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนสามารถเริ่มต้นออกแบบชีวิตที่มั่งคั่งและเติมเต็มในแบบของตัวเองได้เสมอ จุดเริ่มต้นอาจจะเป็นการลองปรับเปลี่ยนมุมมอง หรือกระดานคะแนนที่เราใช้ในการวัดคุณค่า วัดความสำเร็จในชีวิตของเราเสียใหม่
เบอไม่แน่ว่าอาจจะเป็นก้าวเล็กๆ ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายมากๆ ในระยะยาวก็ได้นะครับ
ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักเล็กน้อยค่ะ ที่เชื่อมโยงกลับไปที่แนวคิดเรื่องความพอ ที่เราคุยกันจากเรื่องของคุณโจเซฟเฮลเลอร์นะคะ อยากจะชวนให้ลองกลับไปถามตัวเองดูนะคะว่า ณวินาทีนี้ อะไรคือสิ่งที่คุณรู้สึกว่า พอแล้ว enough ในชีวิตของคุณบ้าง บางทีการตระหนักถึงสิ่งที่เรามีพอแล้ว อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ ในการมองเห็นความมั่งคั่งที่เรามีอยู่แล้วในปัจจุบัน และเป็นเหมือนเข็มทิศในการแสวงหาสิ่งที่สำคัญจริง ๆสำหรับเราต่อไปค่ะ
เป็นคำถามปิดท้ายที่กระตุ้นให้กลับมาสำรวจตัวเองได้ดีมากๆเลยครับ ก็หวังว่าการพูดคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้หลาย ๆ ท่าน ได้นำไปลองปรับใช้ในการออกแบบชีวิตที่มั่งคั่งในแบบฉบับของตัวเองดูนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ